ปู่เกิงเฮานี่เป็นมหานิกาย สิบเก้าพรรษา ปู่ศิลานี่ก็บ้านว่าอากาศนี่ก็หมู่เดียวกันเซี่ยวกันซ้ำ มาอยู่น้ำกันนี่ ปลูกมันขึ้นมา ส่วนยัตธรรมยุทธ์บ่อยากยัดโอ้ผมมันได้หลายพรรษาผมบ่อยากยัด เกิงว่าซั่น เฮานี่เกิดน้ำกันสองเทื่อได้ได้ยินเพิ่นเว้าได้เนี่ย เกิดน้ำกันสองเทื่อ เทื่อก่อนคือว่าฟังความแท้โตงวดนี้คือบ่ฟังความเป็นหยังว่าซั่น เฮาเฮาเคยเป็นพี่กูเทื่อเกิดเทื่อใดว่าซั่น งวดนี้คุณนี่บ่คือบ่ฟัง มาอยู่ได้ขึ้นนึงขึ้นสองมาตัดสินใจยัดธรรมยุทธ์ ปู่ศิลาคือทอดแม่หลายนะเมื่อ เมื่อควมมันปากย่ามไป บ่เห็นหงที่หงแงตามสลุดสุดต่อหัวขึ้นมาบันสะพงแก้งจางปาง โอ้กลับขึ้นมา พุ่นน่ะมึงรู้ จบเจียอยู่ได้เพิ่นไปเลย ไปเมื่องูเมื่อบ้านบ่เห็นหงบ่เห็นหงทางเมื่อกลางเว้นแน่ๆนี่กลับขึ้นมาเหลียวบางบ้านสะพงแก้งจางปางขึ้นมามายัดน้ำกัน
พระอาจารย์ฝั้นได้ไปจำพรรษาร่วมกับพระอาจารย์กู่ พระอาจารย์กว่าที่วัดดอนแตงคอกช้างกิ่งอำเภอนาว่านครพนม ตามบัญชาของท่านพระอาจารย์มั่น และหลังออกพรรษาได้มีโอกาสติดตามท่านพระอาจารย์มั่นที่นำคณะไปเมืองอุบลเพื่อส่งโยมมารดาและเยี่ยมคณะศิษย์ และได้ช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับคณะพระกรรมฐานเมื่อเกิดเหตุการณ์วิบากกับทางฝ่ายปกครอง ซึ่งพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรได้เข้าสมาธิพิจารณาเหตุการณ์ทำให้ทราบความต่างๆล่วงหน้าและถูกต้อง พระอาจารย์ฝั้น ได้จาริกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆในถิ่นที่ราบสูง ได้บำเพ็ญความเพียรเจริญกรรมฐานอย่างสุดจิตสุดใจ เพิ่มพูนบารมีธรรม และมีศิษย์เลื่อมใสศรัทธาเพิ่มมากขึ้นโดยลำดับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านเข้ามากรุงเทพเพื่อเยี่ยมอาการป่วยของท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโทวัดบรมนิวาส และได้พักที่วัดบรมนิวาสสามเดือน จึงกลับไปนครราชสีมา จำพรรษาที่วัดป่าสัทธารวม ตำบลหัวทะเลจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในพรรษานี้มีภิกษุสามเณรจำพรรษารวมสิบสี่รูปอาทิ พระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล พระอาจารย์เทศเทศรังสี พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ พระอาจารย์หลุยจันทสาโร ในพรรษาที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ท่านพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรจำพรรษาที่วัดป่าสัทธารวมเมืองโคราช ครั้นเดือนสามขึ้นสิบสี่ค่ำปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านได้ขึ้นไปทางภาคเหนือเพื่อไปกราบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีโอกาสน้อมรับการอบรมแนะนำข้อวัดปฏิบัติด้วยความเคารพศรัทธาอย่างสูง และกลับมาจำพรรษาที่วัดป่าสัทธารวมเมืองโคราชเมื่อเดือนแปดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ออกพรรษาแล้วได้ไปพักวิเวกภาวนาตามป่าเขาแถบบุรีรัมย์สุรินทร์และสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านทราบข่าวว่าท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตอาพาธอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองผือนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ท่านรีบรุดไปเยี่ยมด้วยความเป็นห่วง และได้อยู่ปรนนิบัติอยู่สองสัปดาห์ เมื่อการท่านพระอาจารย์มั่นทุเลา จึงได้กลับไปพำนักที่วัดป่าภูธรพิทักษ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตอาพาธหนัก คณะศิษย์ได้นำมาที่วัดป่าสุทธาวาสสกลนคร พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร ได้เฝ้าดูอาการท่านพระอาจารย์มั่น จนถึงวาระสุดท้ายปลายแดนแห่งสังขาร นำความวิโยคมาสู่คณะศิษย์อย่างหาที่เปรียบมิได้ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรได้อยู่ช่วยงานศพพระอาจารย์ใหญ่ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งประชุมเพลิงสรีระ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยห้า ท่านไปจำพรรษาที่ถ้ำขาม อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นที่ทุรกันดารน้ำกินน้ำใช้และการโคจรบิณฑบาต แต่ท่านก็สามารถฟันฝ่าด้วยวิริยะอุตสาหะเอาชนะความยากลำบากด้วยหัวใจของสมณะผู้องอาจ ผู้ดำเนินตามทางรอยธรรมพ่อแม่ครูอาจารย์อย่างมั่นคง ออกพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ท่านลงมาพักที่วัดป่าอุดมสมพรอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ท่านได้เป็นผู้นำศรัทธาในการพัฒนาวัด และให้การอบรมแก่พระภิกษุสามเณรและฆราวาสญาติโยมอย่างเอางานเอาการ ชื่อเสียงกิตติคุณของท่านขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศ ทั้งในบ้านนอกบ้านนาป่าเขา จนถึงในเมืองในพระนคร ท่านได้สร้างศาสนสถาน และสาธารณประโยชน์มากมายหลายแห่ง นำพาคณะศิษย์บำเพ็ญธรรมกรรมฐานเจริญภาวนา นำคณะศรัทธาจรรโลงพระศาสนาอย่างเอาจริงเอาจัง
อันนี้การสำเร็จมรรคสำเร็จผล ไม่ได้สำเร็จที่อื่นที่ไกล สำเร็จที่ดวงใจของเรา ธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ท่านวางไว้ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ท่านก็ไม่ได้วางไว้ที่อื่น วางที่กายที่ใจของเรานี่เอง นี่ เรียกว่า เป็นที่ตั้งแห่งธรรมวินัย มิใช่อื่นเป็นธรรมมิใช่อื่นเป็นวินัย จึงบอกว่าคือตัวของของเราเนี่ยเป็นธรรม เป็นวินัย ท่านบอกว่าคือตาเป็นธรรม ตาเป็นวินัยหูเป็นธรรม หูเป็นวินัยเนี่ย คือเหตุไฉนยังว่าไงล่ะ ตาสำหรับดู หูสำหรับฟัง เมื่อได้ยินแล้ว เราต้องน้อมเข้าภายใน วินัยโยแปลนำมาจากความชั่ว นำความชั่วจากตนนำตนมาจากความชั่ว การที่เมื่อท่านได้ยินได้ฟังแล้ว ความชั่วทั้งหลายอยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้ สุขทุกข์มันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้ ให้พากันในพึงรู้พึงเข้าใจ
ท่านพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นมิได้หยุดหย่อน จนในวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านอาพาธอย่างปัจจุบันทันด่วน เข้ารักษาที่โรงพยาบาลสกลนคร แต่อาการไม่ดีขึ้น จึงได้เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กรุงเทพ โดยอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รักษาตัวอยู่ได้ระยะหนึ่งพระอาจารย์ฝั้นก็ขอกลับวัดป่าอุดมสมพร และคณะศิษย์ได้ร่วมกันสร้างกุฏิหลังใหม่ให้ท่านพักอยู่ข้างโบสถ์น้ำอาการของท่านไม่กระเตื้องขึ้น จนกระทั่งวันที่สี่มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ท่านได้ละสังขารไปด้วยอาการสงบ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที ท่านพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร พระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง ผู้องอาจในธรรมะของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ละสังขารพ้นโลกไปแล้ว แต่คุณูปการคุณงามความดีของท่าน ยังสถิตในดวงจิตดวงใจ ของผู้ศรัทธาสาธุชน อย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย จอมสงนิราชร้างแรมไกล ฟ้าร่ำรินอาลัยสู่ล่า เยือกอุระประชาไทยรู้เปรียบใดเลย ซ้ำระงมเสียงฟ้าพสกซองกำสวน งามบุญล้วนกอบท่วนคุณธรรม งามจริยะศาสตร์สรรเลิศแล้ว งามจิตเมธอนันต์เยือนเยี่ยมโลกเอ่ย งามเกียรติคุณดุจแก้วกองฟ้าสุธาสถาน เพลงการกลก่อเกื้ออาดูล ขวัญศาสตร์พุทธางกูลสู่ฟ้า ดุจดวงประทีปศูนย์ลับโลก ดานวิโยค